ในกรณีที่คุณไม่ทราบว่ามือถือคุณถูกแฮกหรือเปล่า แล้วก็ต้องการที่จะเช็คนะครับ ง่ายๆเลยนะครับในระบบ Android คุณก็ไปที่การตั้งค่ารูปเฟืองนะครับ พอแตะไปปุ๊บเนี่ยก็หาคำว่าแอปนะครับ นะครับ หาแอปเสร็จปุ๊บเข้าไปที่แอป นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก เอ่อ Special App Access นะครับ หรือการเชื่อมต่อแอป โดยวิธีทางพิเศษนะครับ คุณกดเข้าไป ถ้าเผื่อคุณกดเข้าไปได้แบบนี้นะครับ แสดงว่ามือถือคุณปลอดภัย แต่ถ้าคุณกดเข้าไปไม่ได้ แล้วมันเด้งกลับ แสดงว่ามือถือของคุณถูกแฮ็กแล้วนะครับ มันอาจจะเด้งกลับเข้าไปที่หน้าหลักนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำเลยนะครับ ก็เชื่อมตัดการเชื่อมต่อนะครับ คือปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ จากนั้นจริงๆแล้วคุณก็ ต้อง ลบนะครับ ลบปกติแล้วก็คนไม่ทราบก็ต้องรีเซ็ตโทรศัพท์ครับ